อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับสู่วันเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 นะคะเด็กๆ หลังจากที่โรงเรียนได้เปิดเทอมมาหลายวันแล้ว ในวันนี้ก็กลับมาสู่การเรียนของเรากันอีกหนึ่งภาคเรียนนะคะ ซึ่งเราจะทำการเรียนการสอนผ่านรูปแบบ On Hand และ On Demand เช่นเคยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังแพร่ระบาดอยู่นั่นเองนะคะ จึงทำให้เด็กๆนะคะ ยังไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นั่นเองนะคะ แต่ครูเชื่อนะคะว่าเด็กๆเรียนที่บ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนจะตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ สำหรับวิชาแรกนะคะ ที่เราจะมาเรียนกันในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะ เราจะมาพบกันในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับคำศัพท์ในบทที่ 6 นะคะ เรามาร้องเพลงโรงเรียนลูกช้างพร้อมกันก่อนเลยนะคะ
ใบโบกใบบัวโยกตัวไปมา โยกไปมา โยกไปมา โยกหัวโยกขาโยกมาโยกไป โยกไปมา กระดึงใบโบกดังปกปกเปก ปกปกเปก ปกปกเปกกระกวนใบบัวดังกรุงกรุงกลิง กรุงกรุงกลิง ใบบัวโบกคูดังฟลิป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 ใบโบกแกว่งหางดังฟลับฟลับฟลับไล่มาแล้วลูกช้างจับหางเดินตามกันไป ตามกันไป ตามกันไปโยกหัวแกว่งหางรีบเดินเข้าป่าไปเล่นน้ำใบโบกใบบัวโยกตัวไปมา โยกไปมา โยกไปมาโยกหัวโยกขาโยกมาโยกไป โยกไปมา กระดึงใบโบกดังปกปกเปก ปกปกเปก ปกปกเปกกระกวนใบบัวดังกรุงกรุงกลิง กรุงกรุงกลิง ใบบัวโบกคูดังฟลิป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 ใบโบกแกว่งหางดังฟลับฟลับฟลับไล่มาแล้วลูกช้างจับหางเดินตามกันไป ตามกันไป ตามกันไปโยกหัวแกว่งหางรีบเดินเข้าป่าไปเล่นน้ำใบโบกใบบัวโยกตัวไปมาโยกไปมาโยกไปมาโยกหัวโยกขาโยกมาโยกไปโยกไปมา กระดึงใบโบกดังปกปกเป๊ก ปกปกเป๊ก ปกปกเป๊กกระพวนใบบัวดังกรุงกรุงกลิ้งกรุงกรุงกลิ้ง ใบบัวโบกคูดังฟลิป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 ใบโบกแกว่งหางดังฟลับฟลับฟลับไล่มาแล้วลูกช้างจับหางเดินตามกันไป ตามกันไป ตามกันไปโยกหัวแกว่งหางรีบเดินเข้าป่าไปเล่นน้ำใบโบกใบบัวโยกตัวไปมาโยกไปมาโยกไปมาโยกหัวโยกขาโยกมาโยกไปโยกไปมา กระดึงใบโบกดังปกปกเป๊กปกปกเป๊ก ปกปกเป๊กกระพวนใบบัวดังกรุงกรุงกลิ้งกรุงกรุงกลิ้ง ใบบัวโบกคูดังฟลิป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 ใบโบกแกว่งหางดังฟลับฟลับฟลับไล่มาแล้วลูกช้างจับหางเดินตามกันไป ตามกันไป ตามกันไปโยกหัวแกว่งหางรีบเดินเข้าป่าไปเล่นน้ำใบโบกใบบัวโยกตัวไปมาโยกไปมาโยกไปมาโยกหัวโยกขาโยกมาโยกไปโยกไปมา กระดึงใบโบกดังปกปกเป๊กปกปกเป๊ก ปกปกเป๊กกระพวนใบบัวดังกรุงกรุงกลิ้งกรุงกรุงกลิ้ง ใบบัวโบกคูดังฟลิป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 ใบโบกแกว่งหางดังฟลับฟลับฟลับไล่มาแล้วลูกช้างจับหางเดินตามกันไป ตามกันไป ตามกันไปโยกหัวแกว่งหางรีบเดินเข้าป่าไปเล่นน้ำ
ต่อไปเราไปฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตใช่ไหมคะ ว่าในแต่ละคำคุณครูจะแยกเขียนเป็นสีนะคะ เช่น สีแดง หมายถึงสระ สีดำหมายถึงพยัญชนะ และสีชมพูหมายถึงตัวสะกดนะคะคำนี้ก็คือคำว่า แถว ถอ แอ วอ แถว คำที่สองนะคะ คือคำว่า เชือก ชอ เอือ กอ เชือก ลูกๆลองอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชอ เอือ กอ เชือก เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย คำนี้นะคะ คือคำว่า กล้วยนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ ก ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย เก่งมากเลยนะคะต่อไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคำต่อไปนะคะจะว่าอย่างไร คำนี้คือคำว่า หมู่บ้าน เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ บอ อา นอ บ้าน ไม้โท บ้าน หมู่บ้านนะคะคำต่อไปคือคำว่า ควานช้าง ควานช้าง เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ คอ วอ อา ยอ ควาน ชอ อางอ ช้าง ไม้โท ช้าง อ่านว่า ควานช้าง คำต่อไปนะคะ คือคำว่า วงกลม วอ โอ งอ วง กลอ โอ มอ กลม อ่านว่า วงกลม ต่อไปนะคะ ลออะละ กออีกี ไม้เอกกี่ ทออำทำ ซออำซำไม้โทซ้ำ ชอไอชัยไม้โทใช้ มอเอือเมื่อไม้เอกเมื่อ ขออางอขางไม้โทข้าง ทออายอทายไม้โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม้โทครั้ง หอลออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม้โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆคัดลายมือคำศัพท์รู้จักคำนำเรื่องบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างนะคะ โดยให้เด็กๆคัดลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ โดยในการคัดลายมือนะคะ ให้ดูตัวอย่างคำศัพท์ในหนังสือภาษาพาทีหน้า 54 นะคะ จะอยู่ในหน้านี้เลยนะคะลูกๆเจอกันหรือยังเอ่ย ซึ่งคุณครูจะให้ลูกๆคัดลายมือนะคะคำศัพท์ 6 คำต่อไปนี้นะคะ และเมื่อเด็กๆคัดลายมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์รู้จักคำนำเรื่องนะคะ ให้ผู้ปกครองของนักเรียนได้ฟังกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อนักเรียนมีเวลาว่างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านซ้ำย้ำทวนอยู่บ่อยๆนะคะ ซึ่งในเทอมนี้นะคะ คุณครูจะขออนุญาตผู้ปกครองนะคะ เพื่อขอเวลาพบปะกับนักเรียนนะคะ หรืออาจจะวิดีโอคอลนะคะ กับนักเรียนเพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้อ่านหนังสือให้คุณครูได้ฟังกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้ว ให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ